อันนี้นะครับ หจก.รวมทรัพย์5หรือว่าร้านสบายดีชอปปุ๋ยยามาเบิงพามาเบิงพี่น้องมาเบิงสโหนหินนะครับ พวกนี้จัดอยู่ในประเภทหญ้าใบกว้างแล้วก็เป็นประเภท สโหนนะครับหญ้าสโหนจะต้องใส่กลุ่มสารไตรโคเพอร์นะครับในการฉีดพ่น ถ้าเกิดพี่น้องคนใดที่อยู่ไกลเนาะก็อาจจะเป็น หลายคนก็จะซื้อไตรโคเพอร์ไปฉีดนะครับไตรโคเพอร์ฉีดจะตายดีนะครับ แต่ว่าสำคัญก็คือต้องมีน้ำแหน่จักหน่อยมีความชื้นในดินนะครับตัวนี้หลังการฉีดพ่นไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันมีทั้งหญ้าใบกว้างแล้วก็หญ้าใบ แคบนะครับให้ใส่ไตรโคเพอร์บวกกับบิทพาริแบคครับ ตัวนี้จะตายดีนะครับตัวนี้เป็นหลังการฉีดไปแล้วนะครับ ฉะนั้นอัตราการใส่ถ้าเกิดว่านี่ก็จะประมาณ20กรัมต่อน้ำ20ลิตร 20%นะครับบิทพาริแบคหรือว่าไตรโคเพอร์เราก็จะผสม20ลิตร ก็ผสม20ซีซีนะครับทำการฉีดพ่นฉีดยามมื้อเช้าจะดีนะครับการดูดซึมจะดีถ้าเกิดว่าใบกว้างจะตายระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ7มื้อนะครับ ใบแคบกับใบกว้างจะตายลงพร้อมกันหญ้ามันจะดำขึ้นมาจากเหง้านะครับ นี่ครับ ฉะนั้นตายดีนี่ก็คือ หญ้าที่เกิดขึ้นรบกวนในไร่นาพ่อแม่พี่น้องนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนใดที่ประสบปัญหาหญ้านะครับก็ตัวนี้เป็นการถ่ายทำในช่วงของการเฮ็ดนาข้าวตัวนี้เป็นนาหว่านนะครับหญ้าค่อนข้างหลายแหน่และปีนี้แล้งนำนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคการกำจัดหญ้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหญ้าที่เป็นดอกขาวๆนะครับพวกนี้จะต้องกำจัดในช่วงตอนมันน้อยๆนะครับ นี่ครับ เป็นขนนะครับ โอเคครับถ้าเกิดว่าสอบถาม อยากจะสอบถามก็กริ๊งกรางมาเบอร์ 062 909 2277 นะครับกำจัดหญ้าทั้งนาข้าวในพืชไร่แล้วก็พืชสวนแล้วก็รวมไปถึงทั้งสวนผลไม้นำครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ